แต่เฮาก็เริ่มจากกันนั่นเลยได้ อันนี้ก็แกงเห็ดบดได้น้อย
ทักทายสบายดียามเช้าๆมื้อนี้เราก็ยังอยู่บ่อนนี่นะ อยู่ที่ป่านี่ บ่ได้ไปไสมื้อนี้เพราะว่า คือแบบว่าคือบ่อยากสบายแน่นะ เลยบ่ได้ไปหาการหาเยื่องบ่ได้ไปหาลัดเช้ามื้อนี้ ให้ทีมงานไป ลงมาต้มกินน้ำร้อนก่อน อากาศก็หนาวๆมื้อนี้นะ อันนี้ก็ กระปูคายบ่าวสมพงษ์ไปการเมื่อคืนนี้
นะเสียงนกคอ โอ้เสียงนกคอห้องดีขนาดอยู่นี่ จนแม่แตงโมก็ลงไปตักน้ำนะ ตักน้ำขึ้นมาหนึ่งเขา ทีมงานเฮาก็ยังบ่มีไผมาอยู่นะ นะนายพรานสะพงก็มาละได้ยัง
เอ๊ะที่หนูสองโตว
<laughs> โกย
แต่
เออ ยิงนกวันนี้นะได้นกตัวหนึ่ง
นกตัวหนึ่ง
ได้กระแตน้ำได้หนูน้ำ พยายามกลับนะยังในพานสมุนไพรใส่กลับ
นี่สองลาง
เหี่ยสองลาง
มา ปลงมันเจ้
นกก็นกสไล โอ้หมอเขากับความล่ะ <laughs> ว่าสมพงษ์เฮ็ดยังให้หมอเขาความ เห็นนะเขา <laughs> บ่เรือเลย
พักเลยบานนี่
เอาเลยล้างน้ำ
หากะข้างปึ๊บได้ความปรับ อ่ะบัดนี้ไปรอหายิงนกก่อนนะ สวายแหละตอนนี้ก็แดดก็ออกแล้วทางนายพรานเฮายังบ่มีไผมาเลย ไปหายิงนกกินบักไห้ก่อนแถวนี้แหละ นกเป่า ไปหมดเลยนะนกเป่ากะ นี่กกมังไห้ ยิงบ่ถือมันสูงสูงอยู่ปลายอันไม้ละแอนพู นี่นะมังไห้หล่นนะ กำลังสุก นกเขาลายอยู่ มาห้วยนี่มีคนอยู่นะ เห็นแต่เครื่องคองเขาแต่บ่เห็นคน ได้ยังได้พันเพชร ยังพัดพากันหือเมื่อใดจากเมื่อแล้ววะนี่นะ
ไหนบ่
บ่ได้ยัง มาแต่เมื่อเลย
มาว่าอัน
ไปใช้เมื่อแล้วสักคนอะนะ
ใช่ไปเอาหมูแล้วผมขับไปถ่ายทิ้งที่เหนือ
โอ้
ยามกราฟไปช่วงอีแป้ง
เอา
แป้งเป็นไข้
เมื่อส่ง
บ่ไปส่งอยู่อันนั้น มันจะพักอันนี้
เออ
ไม่มาวันนี้จะไปไปช่วงมันแป้งยามกราฟเลย
ถ้าก็เป็นไข่อันนี้ก็เป็นไข่
มันก็ลายมันเลี้ยงอยู่เลยนะนั่นแหละนะ
อืม
พลังงือนะงู กันกันก็ว่าหมูเลย
จะโคตรอันมานี่นะ จะโคตรมานี่
เจ็ดคน
เจ็ดคน
อืม
จะแปลงนั้นเป็นไข่
อืม มาวันนี้
โอ้หมวดหนึ่งเข่านี่คือคักแท้นี่
ไหน
<laughs> ใหม่เลยเนาะ
อืม
แม่ตัวว่าหมู
พ่ออยู่แต่บ่ได้มันหมูนะ พ่อสองสามเถื่อละ
มันไปเรื่องนี้
มันล่ม บ่ได้ยิงมันหมู
เนาะอยู่นี่คือ
อ่ะบัดนี้เฮาก็สิเลาะเมื่อบอนนะ สวายแหละตอนนี้ก็เมื่อหาเฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็สิเมื่อบ้านพู้นแหละมื้อนี้ ทางนี้ก็หนึ่งเขายังบ่ทันสุกนะ แม่ทั้งโม่ก็เหย่าอยู่ อะไรเป็นตลอดบ่ <laughs> เป็นไข่ เฮาก็จังหน่อยก็กินข้าวแล้วก็เมื่อ ในผ่านเฮายังวันมีคนมาเลยได้ เป็นไข้ย้อนย้อนอากาศเปลี่ยนนะ ก่อนนี่ก็เป็นไข้อยู่แบบ รู้สึกว่าแบบมันบ่สบายในกระโตเฮานี่นะ อากาศหนาว มื้อก่อนนะร้อนแล้วมาพัดหนาว ในผ่านได้หมูสึกคักแล้วมึง
เจ้าจูบจูบ
อืม
อบกระปูก่อนมานี่ โอ้ อบกระปูพาย โอ้ย โอ้ย มื้อนี้เฮาสิอบกระปูค่ายครับปิ้งกระแตมื้อนี้ อาหารเฮา หมูได้ผ่านได้หมูหรือบ่นะ เงียบสมอยอยู่ยังบ่ ต้องมาสมพงษ์ปิ้งกระแตนะมื้อนี้ ตอนนี้ก็สิอบกระปู
ชุกได้ไป
จุกแล้วบ่ นะอบกระปูอันนี้ มันสิไข่มีบ่เฮ้ย
เออยิงเงินเด้
ว้าสุกแล้วอบกระปูกะ กระปูค่ายได้ มันจะเป็นคนในดอกกระปูนี่
อันนี้ปิ้งกระแตนะบัดนี้ บ่าวสมพงษ์ปิ้งกระแตสิกินมื้อนี้ ทางนายพรานเฮาก็ยังบ่มีไผมาอยู่ สวายแหละตอนนี้ก็
เอาหมูมามีจ้ะ
แม่นเอาหมูมาบ่แพ้ไว้จักเนาะ
หมูไม่มีแพ้เออ
ส่วนแม่แตงโมก็เป็นไข้นะ ลุกบ่ได้ ถ้านายพรานมาแล้วจังสิพากันเมื่อ ทางนายพรานสมุนไพรก็มาแล้ว
บ่นั้นดูหูตัก
โอตังไว้นะ
โอ้ยา
ได้ยังมาอันนี้
มีแมนนะหัวยานะ
บ่
โอ้ยานะ
เขาเอิ้นหยังหัวตัง
หูตัง อืม
อันนี้บ่เขาติดนกติดหยังนะ
เอออันนี้แหละโหตีนกหูตังนี่แหละหู
เอ
ตีนก
อ
ไปไปเฮ็ดนั่นเลยนะฮะ
ตำ
ลำเลิกไปเคี้ยว
ปลามันแห้งตำ ไล่น้ำขี้มันออกหมดแล้วก็ไปหุงที่นก
อืม หัวตังนะอันนี้
แบบแบบแบบที่ตังเลยนกบ่ไปมันไปบ่ได้
เอาไปติดนก เออ
เอามือเอามือติดนกทอง
พอดีแหละเอาเมื่อเขียวเลย
เคี้ยว
เมื่อเออเมื่อเห็ดตังเลยซะ บ่ได้กระแตจากโตหาโต
ฮะนี่หนูสอง
อืมกระแตหาโตหนูสองโต
ก็คือตัวโหมัน หนูนะพี่
กกำลังสิกินบ่
บอกกำลังจะไปโมก
<laughs> กำลังสิมกกินมันว่ะ อืมแบบนี้เนาะหัวหัวตัง
เขาเอาจะเพื่อเอา เขาไม่เอาได้หลายเติบ เขาเอามาเลย
เขาก็ฮู้จักเนาะเขาเห็นเขาก็บ่ฮู้จักดอกอันนี้
อืม แต่ผู้บ่เคยบูจักเลยนะ
<laughs>
มันตัวแม่อันนี้นะ
เอออ้าวหัวตังก็มีตัวผู้ตัวแม่ติ
เออ
เฮ็ดพี่เดินไปเลย
มันหอมบ่
ขัน เห็นตัวผู้นี่แบบนี้มีแต่ดอกมันดอกใหญ่ๆชอบตะพานพานี่ชอบเก็บลาบอยู่
บดบอก
หอมจะคือมันคือหยังนี่เนาะ
นี่มัน อืม
ก็
ตัวผู้มันมีดอกดอกมันขึ้นตามมันนี่
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
โผมันไม่ได้น้อยคือนี้ตัวผู้น่ะ
หืม
มีตัวผู้ตัวแม่หัวตังกะ
อืมชอบคลองชอบตานะ
เอาไปเฮ็ดตังติดนกได้
นี่จะบ่ได้อันนี้ดอกมัน
เออดอกมันบ่นะ ยัง นายพรานกองบัดนี้เนาะจะก็เอาหมูมาบ่ได้บ่จักนายพรานกองอะ นายพรานสมุนไพรก็มาละ
มีตัวหนึ่งหามเกลือพี่ใหญ่หมูนั่น
อืม
หามทางจีนะคือว่าช่วยดูน้อยพี่
ยามเบิดแล้วแหวนะ
ตัวนั้นแหละกลายว่าจะไม่หอด
อ่ะ
ที่เขาจะเหมาะอยู่หมูพ่ายดอกนี่หมูหมู
นายพรานกองก็มาแล้วได้ยังนายพราน
บ่ได้นะบ่พอ
<laughs> ไปเบิดคืนบ่พอยังคนเรา พ่อจะบ่หมูกะ
หมูก็เห็นห้อยเก้ามันนะ
ยามแล้วแหว
ห้อยตัวนั้น ตั้งตัวดำประจันนี่นี่ไม่หยาบนะหมูเชื่อเฮามานี่ดำจันนี่
เออ
หางแหวอีก
ห่างจากราง
หางลางนึงได้ยินแหวโย่หางเชื่อสองฉาบลางโดยประจันนี่
เนี่ยเสือกนะคือบ่ไป
มันเป็นทางเข้าไป
เสือกแหวนะคือบ่ไปตัวนะ
นี่ขับมือนี่ คือหางมาเลยมาเมื่อนาวขึ้นหาง
เมื่อหน้าพู้นแหล้วคำและเมื่อนี่กะ
ไป
อันนี้แม่แตงโมสิแกงเห็ด ทางนายพรานสมุนไพรก็ตัดใหม่มาเห็นยังนี่
บางลาม
เออ เนี่ยว่า เห็ดบ่องสูบสันดอก
พอแล้ว บางลามขี้กระเตแล้ว
อืม ฮะข้าวกระสุกแล้วบัดนี้ ทางนายพรานเพิ่นก็สิลามอิหยังลามมัน
ขี้กระแต
ขี้กระแตกับตับมัน
เครื่องในกระแต
อืมก็ขี้เนาะมันบ่เป็นตะกินไรขี้เนาะ
อืมใน
<laughs> ลามเครื่องใน อันนี้ก็แกงเห็ดบดได้น้อยเดียวหนึงเห็ดบดกะ
หมูป้อ
เห็ดเปาะบ่เอ้าอย่าว่าเห็ดบดได้
เครื่องในกระแต จางบ่
โอ้
จางตึ้มเกลือ
ลามแล้วได้อันนี้ก็
ยังไม่ทายเลยนะ
จางเนาะ
เข้ม
เข้ม คือเกลือลายพูด
ไม่ออกด่านเลย
อ่ามีแกงเห็ดมานี่ลาม อันนี้ก็ลามเรือแต่ว่านนี่ กินบ่หมดอยู่ ปิ้งกระแตน้ำ
มีดึงขึ้นอีว่างั้นมันแตกนะ
ใช่ก่อนนี่
มากินข้าววันนี้ แกงเห็ดกับ ลามยังก่อน
น้ำดำง่าย
อืม
ในกระแต
อืมก็คือกันน้ำเหมือนกันจ้า
กระโดน
ลืมใช้สมุนไพรนะ
อืม มีปิ้งกระแตผม มากินข้าวนำกันทุกคน วันนี้กินข้าวแล้วแล้วก็สิเก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วบัดนี้ ว่าต่างคนก็เป็นไข้บ่สบาย
ไปนั่งอยู่ฟ้าหอนเช้าอยู่ เจ็ด เจ็ด มาคือ ตีนี่พวกพี่พองโกนไปบกโจกโจกโถงได้พวกเราเนย
เรื่อง
แต่ มีชวายเยอะเอาปืนชั้นนั้นยิงนะ ยิงชั้นชวายเยอะ งูเคยมียาวก็บกบก
น้ำมันจะออกขมเค็ม แล้วกินแล้วคือจาง
หมูคารากินชิ้น หมูป่า
เมื่อเสร็จกินหมูป่าได้มาแบบก็บัง โยแห้วสิบกว่าอันเลยเนาะ
บอกกัน น้ำไม่ไหลเขา มันมี เลิกน้ำเนี้ยมัน มันคูดไม่ได้
นะของที่ปั้นกันว่าอันนี้บ่ของที่ปั้นกันแต่ละพูดนะ
จาน อืม
อืม
มีการกอง
มาพูดหนึ่งในซับนี้ หมูกับบ่ได้นะหมูดอกมีแต่เขาได้ <laughs> สาลือก็มีแต่เขาได้วะ เหยียบแหวก็สี่หาล้างบ่ถือ มารอบนี้นะหมูเหยียบแหวหกล้าง
เอาล้างเอาเพิ่นน้ำมันนะ
แต่บ่ได้
เพราะว่าจะกินไปเลย
นะคนขับรถเท่ากับบ่าวสมพงษ์ ส่องซื้อนะส่องนะ บอก เอฟ ซี บังดู
สวัสดีช่องมาพง Don BanNa ฝากติดตามมาเด้อทุกคน
บ่าวพงษ์บันหน้า บ่แม่นชื่ออังกฤษนะบ่
<laughs> เต้นแล้ว
ชื่ออังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทย
เออ บ่าวพงษ์บันหน้า
ขึ้นมาเลย
ไป เมื่อบัดนี้ อืม อ่ะบัดนี้เราก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วนะจะได้เดินทางเมื่อแล้วบัดนี้ และคลิปนี้เราก็จะได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่
ว่าได้สามคลิปเท่านั้นเลยมันนี้บ่คลิปที่สี่บ่เฮ็ดเช้า